สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคณิตศาสตร์นะคะ เรื่องการเขียนและการอ่านตัวเลข แสดงจำนวนนับ 21 ถึง 100 ค่ะ โดยคุณครูสุภาพร พลยันทึกค่ะ เด็กๆพร้อมกันไหมคะถ้าพร้อมกันแล้วเริ่มกันเลยนะคะ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือค่ะจำกันได้ไหมเอ่ย มัดดินสอ 1 มัด มีค่าเท่ากับ1 สิบค่ะ ดินสอ 1 แท่ง มีค่าเท่ากับ 1 หน่วยค่ะ ดูภาพกันเลยค่ะ มัดดินสอ 2 มัด มีค่าเท่ากับ2 สิบนะคะ กับดินสอ 1 แท่ง มีค่าเท่ากับ 1 หน่วย ดังนั้นข้อความจะได้ว่า 2 สิบกับ 1 หน่วยค่ะ ตัวเลขฮินดูอาราบิกค่ะ ตัวเลขไทย และตัวหนังสือค่ะ 21 นะคะ ต่อมาค่ะ 2 สิบกับอีก 2 หน่วยนะคะ ข้อความก็คือ 2 สิบกับ 2 หน่วยค่ะ ตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ ตัวเลขไทยค่ะ และตัวหนังสือนะคะ 22 ค่ะ ภาพต่อมานะคะ 2 สิบกับ 3 หน่วยค่ะ ข้อความก็คือ 2 สิบกับ 3 หน่วย ตัวเลขฮินดูอาราบิกค่ะ ตัวเลขไทย และตัวหนังสือค่ะ 23 นะคะ ภาพต่อมาค่ะ 2 สิบกับอีก 4 หน่วยนะคะ ข้อความก็คือ 2 สิบกับ 4 หน่วย ตัวเลขฮินดูอาราบิกค่ะ ตัวเลขไทย และตัวหนังสือค่ะ 24 นะคะ ภาพต่อมาค่ะ 2 สิบกับอีก 5 หน่วยนะคะ ข้อความก็คือ 2 สิบกับ 5 หน่วย ตัวเลขฮินดูอาราบิกค่ะ ตัวเลขไทย และตัวหนังสือค่ะ 25 นั่นเอง เด็กๆ คะ มาฝึกเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือกันต่อเลยนะคะ ภาพมาเลยค่ะ 2 สิบกับอีก จำกันได้ไหมคะ เมื่อสักครู่เท่าไหร่แล้ว 2 สิบกับ 6 หน่วยนะคะ ข้อความก็คือ 2 สิบกับ 6 หน่วย ตัวเลขฮินดูอาราบิกค่ะ ตัวเลขไทย และตัวหนังสือค่ะ 26 ค่ะ ภาพต่อมาค่ะ 2 สิบกับอีกเท่าไหร่คะจำกันได้ไหมคะ กับอีก 7 หน่วยนะคะ ข้อความก็คือ 2 สิบกับ 7 หน่วย ตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือค่ะ 27 ค่ะ ภาพต่อมาค่ะ 2 สิบกับอีก นั่นแน่ ทายถูกด้วย ถูกแล้วค่ะ 2 สิบกับ 8 หน่วย ข้อความก็คือ 2 สิบกับ 8 หน่วยค่ะ ตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือค่ะ 28 ค่ะ ภาพต่อมาค่ะ 2 สิบกับอีก กับอีก เก่งที่สุดเลยค่ะเด็กๆ กับ 9 หน่วยใช่ไหมคะ เก่งที่สุดเลยค่ะ ข้อความก็คือ 2 สิบกับ 9 หน่วยค่ะ ตัวเลขฮินดูอาราบิกค่ะ ตัวเลขไทย และตัวหนังสือค่ะ ภาพต่อมาค่ะ กี่สิบคะ 30 ใช่ไหมคะ ข้อความก็คือ 30 ตัวเลขฮินดูอาราบิกค่ะ ตัวเลขไทย และตัวหนังสือค่ะ 30 ค่ะ เด็กๆ คะ มาฝึกเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือกันนะคะ ข้อ 1 ค่ะ ช่วยคุณครูนับนะคะ 1 2 3 30 ค่ะ กับอีก 1 2 3 4 5 30 กับ 5 หน่วยค่ะ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ ตัวเลขไทย และตัวหนังสือค่ะ 35 ค่ะ ข้อ 2 ค่ะ นับช่วยครูนะคะ 1 2 3 4 5 50 ค่ะ กับอีก 1 2 3 53 ค่ะ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ ตัวเลขไทย และตัวหนังสือค่ะ 53 ค่ะ ข้อ 3 มาค่ะ นับช่วยครูนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 70 นะคะ กับอีก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ค่ะ 79 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ ตัวเลขไทย และตัวหนังสือค่ะ 79 ค่ะ มาฝึกเขียนกันต่อเลยนะคะเด็กๆ เป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือค่ะ ข้อ 4 ค่ะ นับช่วยครูกันต่อนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 80 ค่ะ กับอีกกี่หน่วยนะ นับช่วยครูนะคะ 1 2 3 4 5 หมดหรือยังคะ 6 หมดหรือยังคะ หมดแล้วนะคะ 86 ค่ะ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ ตัวเลขไทย ตัวหนังสือค่ะ 86 ค่ะ ข้อ 5 ค่ะ นับช่วยครูนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 90 นะคะ กี่หน่วยนะ 1 หน่วยค่ะ 90 กับ 1 หน่วย อ่านว่า 91 นะคะ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ 91 เป็นตัวเลขไทย และตัวหนังสือค่ะ 91 นั่นเองค่ะ เด็กๆ คะ มาฝึกเขียนเป็นตัวเลขไทยกันเลยนะคะ ข้อ 1 85 เขียนเลข 8 กับเลข 5 ไทยค่ะ ข้อ 2 27 เขียนเลข 2 กับเลข 7 นะคะ ข้อ 3 98 เขียนเลข 9 กับเลข 8 นะคะ เป็นตัวเลขไทยนะคะ ข้อ 4 61 เขียนเลข 6 กับเลข 1 นะคะ ข้อ 5 43 เขียนเลข 4 กับเลข 3 นะคะ ข้อ 6 52 เขียนเลข 5 กับเลข 2 นะคะ เป็นตัวเลขไทยค่ะ มาฝึกเขียนเป็นตัวหนังสือกันบ้างนะคะเด็กๆ ว้าว น่ารับประทานที่สุดเลยค่ะ 46 เขียนเป็นตัวหนังสือได้ดังนี้ค่ะ 46 ค่ะ ข้อ 2 51 ค่ะ เขียนเป็น 51 นะคะ เป็นตัวหนังสือนะคะ ข้อ 3 29 ค่ะ เขียนเป็นตัวหนังสือค่ะ 29 ค่ะ มาฝึกเขียนเป็นตัวหนังสือกันต่อเลยนะคะ ข้อ 4 ค่ะ 82 เขียนตัวหนังสือได้ 82 ค่ะ ข้อ 5 ค่ะ 74 เขียน 74 นะคะ เป็นตัวหนังสือนะคะ ข้อ 6 ค่ะ 37 ก็เขียนตัวหนังสือได้ดังนี้ค่ะ ก็คือ 37 นั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากใช่ไหมคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย